ทำใหม่ทุกวันใช่ไหม
เองจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถของวัดบวร ถนนพระสุเมรุ ร้านที่จะพาไปรีวิววันนี้ เดินตรงขึ้นไปทางบางลำพูครับ ร้านนี้อยู่ข้างธนาคารกสิกร สาขาบางลำพูเลยครับ
พี่เอาขนมจีบกับก๋วยเตี๋ยวหลอด
อย่างละกล่องอะครับ
อย่างละกล่องพี่ใส่ถ้วยได้ไหม
ได้ครับผม
ร้านขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านนี้ พิเศษกว่าร้านอื่นยังไงนะเหรอ ขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดแกทำเองทั้งหมด
โรยกากหมูเลยครับ
สูตรแกคิดเองทำเอง รสชาติจะแตกต่างจากขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดรถเข็นคันอื่นๆ แล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดแกมีถึง4ไส้
ปรุงเลยนะ
ราดไปเลยครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ ว่ามีไส้อะไรกันบ้าง
แล้วเตี๋ยวหลอดนี้เอาโอ้ยตัว
เตี๋ยวหลอดด้วยครับ
เอาอะไรมั่งอะจ๊ะเอารวมเลย
เอารวมเลยนะมันมีไส้อะไรบ้างอะพี่
มีถั่วงอกหน่อไม้กะหล่ำแล้วก็เผือกจ้ะ รวมเลยเนาะ
ถั่วงอกหน่อไม้กระหล่ำแล้วก็เผือก
อ่าฮะครับ
ครับผม
นอกจากตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้ว ยังใส่เครื่องแบบจุกๆ
ทำใหม่ทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมขายหมดทุกวันครับ
ขายหมดทุกวันนะ
อ่า
กากหมูก็เจียวเองเหรอพี่
เจียวเองจ้ะ
อันนี้คือเผือก
นี่เผือกนี่ถั่วงอกหน่อไม้กะหล่ำปี
ถั่วงอก กระหล่ำปี
แล้วก็ใส่เต้าหู้ใส่หมูใส่อะไร
ราดไปเลย ครับผม เต้าหู้กับหมูสับอะครับ มันเป็นเต้าหู้หมูสับนึ่งอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วกากหมูเจียวของร้านนี้จัดว่าเด็ดมากครับ
จ้า
แกเจียวเองมาชิ้นใหญ่ๆเบ้งๆเลย
จ้า
ของผม
ใส่ถุงไหม
เดี๋ยวค่อยใส่
ถ้าให้แกปรุงให้แบบผม รสชาติก็จะมาแบบจัดจ้านเลย
เดี๋ยวพี่ขายคนอื่นก่อนไม่เป็นไรของผมถ่ายไปก่อน
ใส่กล่องไปนะจ๊ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ที่ชื่อธินกรนะครับชื่อเล่นชื่อกรครับ
นี่เรา ก็คือชื่อตามร้านนี้เลยนะ
ชื่อตามร้านนี่เลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกร
ได้ครับ
มีอะไรขายบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยวหลอดกับขนมจีบครับผมสองอย่าง
เตี๋ยวหลอดที่มีหลายๆแบบ
มีหลายไส้ครับ
มีไส้อะไรบ้าง
มีไส้ถั่วงอกไส้หน่อไม้ไส้กะหล่ำปีแล้วก็ไส้เผือก
แล้วก็มี
มีขนมจีบครับผม
ขนมจีบ แล้วก็เครื่อง
เครื่องมันมีเต้าหู้มีหมูสับมีกากหมู
กากหมูซึ่งเจียวเอง
แล้วก็เจียวเองโรยกระเทียมโรย ต้นหอม
ชิ้นเบ้งๆ ชิ้นหนาๆเบ้งๆได้นี่คืออะไร
อันนี้เป็นเต้าหู้
ซึ่งทำใหม่ทุกวันไม่มีเก็บไม่มีค้างขายหมดทุกวัน
ทุกวันหมดทุกวันครับ ไม่มีครับ
ก็มีลูกค้าประจำมาตลอด
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำ
ครับร้านพี่เปิดปิดกี่โมงอะ
เปิด 11 โมงครับผม
ปิด
ปิดจนกว่าจะหมดครับ
จนกว่าจะหมดก็ประมาณสักกี่โมง
ประมาณบ่าย 3
ประมาณบ่าย 3นะมีหยุดวันไหนบ้างพี่ หยุดวันไหนบ้างครับ
ครับ วันหยุดวันจันทร์จ้ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียว
ใช่ครับ
แล้วเปิดมากี่ปีครับพี่
เปิดมา20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีนะขายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่แนะนำผมนิดนึง อย่างไอ้ไส้พวกนี้พี่คิดเองหมดเลยเหรอ
ใช่จ้ะ เดิมๆมันก็คือถั่วงอก
ปกติมันมีแต่ถั่วงอกไงแล้วทำไมเผือกไอ้หน่อไม้นี่มายังไง
ใช่ มาจาก เขาขายกุ้ยช่ายเขาขายกุ้ยช่ายแล้วมันจะมีไส้หน่อไม้
อ๋อเขาขายก็ใช่ อ่า
ไส้ผักไส้เผือกอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ที่ก็เลยเอามาปรับปรุงเอามา
อ๋อก็มาดัดแปลงของเราเอง
ดัดแปลงของเรา
ก็แทบจะเป็นร้านเดียวแล้วนะ
มีร้านเดียวที่ขายอย่างนี้ครับ
มีร้านเดียวที่ขายอย่างนี้
ใช่
ซึ่งขายอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้วครับ20 กว่าปีแล้ว
คือเปิดปุ๊บก็คือมีไอ้นี่เลย
มีถั่วงอกอย่างเดียวตอนแรกครับ
อ๋อแล้วอันนี้มาเพิ่มตอน
มาที่หลังพวกนี้มาที่หลัง
สักกี่สิบปี
เป็น10 ปีแล้ว
เป็นสิบเหมือนกัน
ใช่
และไอ้ตัวเครื่องเนี่ย
ตัวเครื่องนี้ก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่ที่แรกแล้ว
คือคิดเองเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม ก็ราคาชุดละ40หมดเลย
ใช่ครับ
ขนมจีบก็คือทำเอง
ทำเองครับ
เพราะว่ารสชาติมันไม่เหมือนกับที่กินตามรถเข็น
ที่อื่นแน่นอน ใช่ครับ
บอกส่วนผสมได้ไหมพี่มีอะไรบ้างอ่ะ
มีหลายอย่างมากเลยอะ
เออเหรอ
ใช่ครับ
เอาคร่าวๆอ่ะ
ข้าวมีหมูสับมี แป้งข้าวโพดมี น้ำมันงา แล้วก็มันแก้ว
อืม ก็ออกจีนๆหน่อย
ออกจีนหน่อย
เพราะถ้ามันใส่มันแก้วใส่น้ำมันงาก็จะออกจีนๆหน่อย
ใช่ครับ มีซีอิ๊วขาวอะไรพวกนี้ประมาณนี้
ครับผม ขอบคุณครับพี่
จ้ะ
รสชาติดีเลย อาจจะเป็นเพราะส่วนใหญ่แกทำเองทั้งนั้นไม่ได้รับเข้ามา ชุดละ40ทั้งขนมจีบและก๋วยเตี๋ยวหลอด ร้านเปิดอังคารถึงอาทิตย์ 11 โมงถึงบ่าย 3 แผนที่อยู่ด้านล่างกด 3 จุดเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คลิปมาใหม่จะได้รู้ทันที พบกันสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม